ติดค่ะ ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วค่ะ เบิ่งพี่น้อง วันหยุดเพิ่นมาไหว้พระกัน รถติดเลยค่ะ
Ich glaube, da wirst du nichts kriegen.
มื้อนี้รถหลายค่ะ มื้อนี้คนหลายเขาค้อ อะไรนะ หมากอีหยังล่ะฮะหมากลูกพลับ ตัวสกายวอล์กเขาค้อจะสูงๆนะคะนี่อยู่ตรงข้ามกับวัดผาซ่อนแก้ว With people of Skywalk so viel ดูกันเรา ขึ้นไปถ่ายรูปกัน <laughs> นี่คือความสวยงามนะคะ การขับรถเที่ยวก็สนุกแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนร่วมทางของเราเยอะแยะเลย แล้วเราก็จะเห็นภูเขาสวยๆค่ะ ดูพระพุทธรูปที่ผาซ่อนแก้วสิคะ เล็กๆเนี่ยค่ะ อ๋อเมื่อเราเทียบกับภูเขาที่มหึมาแบบนี้เราเท่ามดเลยนะคะพี่น้อง เรานี่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เราขี้ฝุ่นของโลกนี้นะคะ พี่น้องไม่งั้นอย่าไปคิดมากค่ะ ท่องเที่ยวไปให้มีความสุขนะคะทำอะไรก็ทำแบบให้มันจริงใจให้มันสะอาดหมดจด อยู่ในโลกนี้แบบสะอาดหมดจดค่ะ แล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขอยู่อย่างมีความสุขดูก้อนหินตกลงมาดิ โอ้ดูค่ะรถติดมากเขาค้อ โอ้ ทุกคนก็คงจะเดินทางกลับกันแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้เพราะว่า อีก2-3 วันก็ต้องทำงาน
Oder alle Türme.
เนี่ยให้เขารอยูเทิร์น หรือไง มีเยอะจังดูเด็กๆ ดูค่ะรถติดยาวเหยียดเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้รอยูเทิร์น หรือเกิดอะไรขึ้น ไม่มีรถติด จุดชมวิว ก็เป็นแบบนี้นะคะจุดชมวิว มันจะจอดเยอะมาก เพราะว่าวิวกำลังสวย เราไม่ชอบจอดหรอกค่ะ เพราะว่าคนจอดเยอะ มันแออัดเราถ่ายในรถนี่แหละดีแล้ว อ่ะโอเค ดูร้านอาหารที่ไหนๆเขาค้อเต็มหมดเลยค่ะวันนี้ โอ้คึกคักมากค่ะคึกคักมาก โอ้ยปาโตปาโตปาโต คนเดินทางซื้อของกัน สงสัยที่ตลาดคงเยอะเหมือนกันแหละ Ich denke an Salat haben wir keinen Platz mehr zum Parken.
Denke auch.
Nicht schlimm, oder? Wenn man nächstes Mal kommt.
Ist nicht schlimm, kann man anders mal holen.
เสียดายเอาวิวข้างหน้าก็ได้วิวข้างๆก็สวยข้างหน้าก็สวย โลภจัดนี่ก็ได้อยากสิเอาทั้งไหนดี หันหน้าหันหลังอยู่ขอบตัดต่อบ่เป็นนะจ้าพี่น้องอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อจ้า อ่ะโอ้ย งูเลื่อยก็บ่งามปานถนนสายนี้ละจ้า เบิ่งเอาค่ะทางพี่น้อง แต่เราเชื่อใจนะคะ สารถีของเราขับรถเก่งมาก ถึงจะแก่แต่ยังมีไฟอยู่นะขับรถเก่งมาก ไม่ต้องห่วงเลย เราจะหลับไปตลอดทางก็ไม่มีปัญหาค่ะ เราจะหลับกี่ตลบแกก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ เก่งมากยิ่งขับรถบนเขานี่ยิ่งเก่ง งานอดิเรกก็คือขับรถค่ะ กับนั่งอยู่หน้าจอค่ะ นี่คืออันอดิเรกของโอป้านะคะ ดูค่ะดูดูดูเราเห็นวิววัดผาซ่อนแก้วอยู่ไกลลิบลับเลยค่ะพี่น้อง ดูข้างล่างก็เป็นเหวนะคะ ลึกมาก แล้วก็วิวสวยด้วยค่ะ พี่น้อง โอ้ย นี่คือกำไรค่ะ ไปบ่อเกลือไม่ได้กำไรมีฝนตกมาเขาค้อได้กำไรอยู่ค่ะ มันก็มีจุดดีจุดด้อยให้เราดูอยู่นะคะ ประเทศไทยนี่ ตรงที่มีฝนตกเราก็ไม่สนุก ตรงที่ฝนไม่ตกเราก็สนุกค่ะ ดูค่ะดู ดูข้างล่างเนี่ยตรงนั้นเป็นตลาด สงสัยคนจะเยอะจอดไม่ได้หรอกงานนี้ คงไม่ได้ซื้อของหรอก เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยรถนักเรียนรถโรงเรียนเหรอดูวิวดีกว่าไปดูวิว พระธาตุผาซ่อนแก้วยังเห็นอยู่ลิบๆนี่ก็ร้านขายผลไม้ ดูค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะพี่น้องของงาม งามงามงามใครไม่เคยมาก็มาซะนะคะ เขาค้อไม่อันตรายหรอกค่ะ ขับรถแบบระมัดระวังนะคะ แล้วเราก็จะปลอดภัยค่ะ นี่ร้านขายหน่อไม้ขายเห็ดขายผลไม้ชาวบ้านเขาเอามาขายนะคะ ที่ตลาดก็คงแออัดไม่มีที่ขายแล้วก็ไม่มีที่จอดด้วยวันนี้
Guck mal, ob wir da reinkommen. Wahrscheinlich nicht.
น้อยกุ๊ก Die parkt schon auf die Straße.
Ja.
Keine Chance, guck, alles voll.
Um Gottes Willen.
โอ้ไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะของวันนี้ค่ะ นี่ คนเยอะมาก เยอะจริงๆ เขาค้อคนเยอะค่ะวันนี้เขาค้อคนเยอะ จอดมาถึงนี่เลยพี่พี่พี่โอ้ยตาย คนเยอะมาก โอเค เราใส่เกียร์แล้วค่ะ 5 นาที ดูความสวยของเขาค้อนะคะ ความมหึมาของขุนเขาค่ะ Wie mächtig die Berge ค่ะ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ความจำไม่พอค่ะ